กฎข้อที่ 1 ของนิวตัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ กฎแห่งการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่ในสภาวะนิ่ง ระบุว่าหากไม่มีแรงภายนอกกระทำต่อวัตถุ วัตถุนั้นจะอยู่ในสภาวะที่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ในแนวตรง ด้วยความเร็วที่คงที่ กฎนี้อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุและแรงที่กระทำต่อมัน โดยมีหลักการสำคัญที่ว่าผลรวมของแรงทั้งหลายกระทำต่อวัตถุเท่ากับศูนย์หากวัตถุนั้นไม่เปลี่ยนแปลงสถานะการเคลื่อนที่ กฎข้อที่ 1 ของนิวตันมีความสำคัญอย่างยิ่งในวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์ เพราะมันได้ปูพื้นฐานให้กับความเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและแนวคิดของแรง โดยเฉพาะแรงที่เกิดจากการติดต่อกันระหว่างวัตถุสองชิ้น รวมไปถึงการศึกษาการเคลื่อนที่ในระบบที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น ระบบของดาวเคราะห์ หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุในอวกาศ การเข้าใจว่าทำไมวัตถุถึงต้องอยู่ในสภาวะนิ่ง หรือลอยอยู่ในสภาวะที่มีความเร็วคงที่โดดเด่น เด่นที่สุดในหลักของความเฉื่อย ซึ่งก็คือแนวโน้มของวัตถุที่จะคงอยู่ในสภาพเดิมของตนเอง หากไม่มีแรงกระทำภายนอก การเรียกสภาวะนี้ว่านิ่งสื่อเห็นว่าหากไม่มีการถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอก วัตถุก็ยังคงอยู่ในที่เดียวกันไม่ว่าเวลาใด ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เมื่อต้องการหยุดรถยนต์ในระหว่างขับขี่ ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถจะมีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เนื่องจากแรงเฉื่อยของร่างกาย หากไม่มีการยึดจับอย่างเหมาะสม เช่น เข็มขัดนิรภัย ผู้นั้นอาจได้รับอันตรายจากการเหวี่ยงไปข้างหน้า เมื่อรถหยุดลงอย่างกระทันหัน นอกจากนี้ยังสามารถเห็นได้จากวัตถุที่ตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลที่วางอยู่บนพื้น หากไม่มีแรงกระทำใดๆ มันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหน การเข้าใจกฎข้อที่ 1 ได้ช่วยสร้างความเข้าใจหลายด้าน เช่น วิศวกรรม การออกแบบระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ เช่น ระบบขนส่งทางอากาศ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการสำรวจอวกาศ ความรู้เกี่ยวกับแรงเฉื่อยและความสัมพันธ์ของแรงที่ทำให้ผู้สร้างและวิศวกรสามารถออกแบบยานยนต์หรือยานอวกาศที่สามารถเคลื่อนที่ไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนวทางในการทดสอบหรือสังเกตกฎข้อที่ 1 นั้น สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการทดลองต่างๆ เช่น การปล่อยลูกบอลลงจากที่สูง ลูกบอลจะตกลงสู่พื้นด้วยความแรงที่ดึงดูดจากโลก และเมื่อถึงพื้นจะไม่เคลื่อนที่หากไม่มีแรงกระทำเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังสามารถลองวางวัตถุที่มีมวลต่างๆ บนพื้นผิวเรียบ และสังเกตการณ์ว่ามันจะไม่เคลื่อนที่หากไม่มีแรงกระทำใดๆ หรือแรงที่มาจากการผลักเบาๆ จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนไหวได้ กฎข้อที่ 1 ของนิวตันไม่เพียงแต่เป็นกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการอธิบายการทำงานของแรง และการเคลื่อนที่ของวัตถุในหลายๆ สถานการณ์ การเข้าใจถึงกฎนี้เป็นก้าวแรกสำหรับผู้ที่ต้องศึกษาวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์ เพราะเป็นการเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับโลกทั้งที่เราอยู่ขณะนี้ และองค์กรที่เก็บเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ต่างๆ โดยใช้หลักการนี้เพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ซับซ้อน และมีศักยภาพในการเคลื่อนที่ในปัจจุบัน